ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคห้า บทที่ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดสายเลือดพยัคฆ์ขาว เมื่อเผชิญกับพายุทอร์นาโดหยินฉีขนาดมหึมาที่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า เหมยกงจื่อไม่มีความตั้งใจที่จะต่อสู้กับอีกฝ่ายเลย ด้วยการสะบัดของสวรรค์ที่เอ้อระเหย เธอก็หายตัวไปอีกครั้งด้วยแสงสีเงินว่า มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนย้ายของเขาเลยแม้แต่น้อยเพราะพายุทอร์นาโดหยินของคู่ต่อสู้กระทบพื้นที่ เมื่อเร็วๆนี้ด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในคุณสมบัติของอวกาศ การรับรู้ในปัจจุบันของเธอเกี่ยวกับอวกาศคือการสร้างพื้นที่แทนที่จะฉีกออกเป็นชิ้นๆขั้นตอนของวิวัฒนาการนี้มีความสำคัญมาก ดังนั้นเมื่ออีกฝ่ายกำลังทำลายพื้นที่และต้องการให้เธอไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ เธอสามารถสร้างประตูแห่งอวกาศในการทำลายล้างนี้ผ่านหลิงสวรรค์และการรับรู้ของเธอเองเกี่ยวกับอวกาศ และยังคงถ่ายทอดตัวเองอย่างมั่นคง วิธีจัดเรียงพื้นที่ที่วุ่นวายและเปลี่ยนเป็นพื้นที่ปกติสำหรับการใช้งานของคุณเองเป็นสิ่งที่เหมยกงจือได้ค้นคว้าเมื่อเร็วๆนี้และมีความก้าวหน้าอย่างมาก พายุทอร์นาโดหยินฉีล้มเหลวแต่พลังปราณหยินที่เต็มท้องฟ้าไม่แพร่กระจายอีกแต่จะรวมเข้าด้วยกันอย่างรวดเร็วและยุบเข้าด้านใน พลังงานหยินจำนวนมากที่สุดรวมตัวกันที่ศูนย์กลางและในไม่ช้าออร่าเย็นที่ยังคงแผ่กระจายไปทั่วเวทีการแข่งขันทั้งหมดถูกรวบรวมไว้ที่ศูนย์กลาง แอลมันได้กลายเป็นรูปร่างของมนุษย์อีกครั้ง เผยร่างผู้เล่นดอกไม้จันทรา เหตุผลที่มันไม่ใช้ความสามารถในการควบคุมระยะอีกต่อไปเพราะเข้าใจว่าถ้ามันยังคงเป็นแบบนี้ อีกฝ่ายจะยังคงใช้เทเลพอร์ตเพื่อเปรียบเทียบกับมัน การบริโภคอย่างต่อเนื่องจะเสียเวลาในที่สุดและการบริโภคนั้นยิ่งใหญ่กว่าของเหมยกงจือ อย่างเห็นได้ชัดในท้ายที่สุดมีเพียงตัวคุณเองเท่านั้นที่จะล้มเหลว หลังจากช่างมันมันก็เปลี่ยนยุทธวิธีทันทีนำพลังงานหยินกลับคืนสู่ตัวมันเอง และปรากฏขึ้นอีกครั้งเป็นร่างของมัน ทั้งสองฝ่ายกำลังเผชิญหน้ากันในความว่างเปล่า และผู้เล่นของดอกไม้จันทรายกมือทั้งสองข้างของร่างกายโดยถือเข็มสีน้ำเงินจางๆไว้ในมือแต่ละข้างด้านหน้าหน้าผากมีลูกปัดสีฟ้าจางๆห้อยอยู่เหมือนกับตาที่สามของมันเปล่งแสงอันเยือกเย็นออกมา ดวงตาแห่งดวงจันทร์เป็นสิ่งประดิษฐ์จากแก่นแท้ของดอกไม้ดิน สามารถควบแน่นและทำให้บริสุทธิ์เป็นพลังงานหยิน มันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ทรงพลังของคลาสเสริม นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงกล้าที่จะปลดปล่อยหยินฉีอย่างไร้การควบคุมมาก่อน และสามารถเอาหยินฉีกลับคืนมาที่มันกระจายไปในช่วงเวลาสั้นๆเพื่อไม่ให้เสียพลังของเลือดของตัวเอง ความสามารถในการเข้าสู่ด่านสุดท้ายจะได้รับคุณค่าและการสนับสนุนจากกลุ่มนี้อย่างแน่นอน ไม่ใช่คนที่ถูกไล่ออกจากกลุ่มฟีนิกซ์อมตะและแน่นอนว่าไม่มีข้อยกเว้น แสงสีน้ำเงินเข้มของดวงตาของดวงจันทร์ควบแน่น และครู่ต่อมามันก็เคลื่อนไหวและแสงสีน้ำเงินก็พุ่งออกมาจากด้านหลัง ผลักร่างของมันเพื่อพุ่งเข้าหาเหมยกงจือราวกับสายฟ้า มันคิดอย่างชัดเจนโดยไม่ปล่อยพลังงานจำนวนมากเพื่อแข่งขันกับคู่ต่อสู้ด้วยดวงตาของดวงจันทร์พลังของสายเลือดที่มันใช้ไปก่อนหน้านี้จะยังคงฟื้นตัวแม้ว่าคู่ต่อสู้จะหลบหนีการโจมตีของตัวเองอย่างต่อเนื่องด้วยวิธีการช่วงการส่งพื้นที่แล้วเรื่องใหญ่ของทุกคนคือการบริโภค หากฝ่ายตรงข้ามต้องการเอาชนะเขาก็ต้องเลือกชนกับมันด้วยและผู้เล่นดอกไม้จันทราเองก็เก่งในการต่อสู้ระยะประชิดตราบใดที่มีโอกาสในการต่อสู้ระยะประชิดก็อาจใช้พลังงานหยินเพื่อสร้างอิทธิพลต่อคู่ต่อสู้อย่างต่อเนื่องเป็นที่เชื่อด้วยว่าในการต่อสู้ครั้งก่อนฝ่ายตรงข้ามดูเหมือนจะรับมือได้ดีกับการเคลื่อนย้ายในอวกาศแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่ถูกปนเปื้อนเลย จากมุมมองถ้าเหมยกงจือต้องการที่จะเอาชนะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะหลีกเลี่ยงมันตลอดเวลาคุณลักษณะของอวกาศมีข้อจำกัดบางประการแต่ในทางกลับกันพลังงานหยินสูงสุดของมันก็ส่งผลกระทบต่อเหมยกงจือเสมอ เมื่อเผชิญกับผลกระทบของฝ่ายตรงข้ามดูเหมือนเหมยกงจือจะต้องการเข้าใจเขาไม่ได้หลบหนีผ่านเทเลพอร์ตขนนกสวรรค์ในมือของเขาสั่นและกลายเป็นลำแสงสีเงินเพื่อชี้ไปทางคู่ต่อสู้ การบีบสายเลือดดั้งเดิมกลายเป็นการต่อสู้ระยะประชิดความเร็วของทั้งสองฝ่ายนั้นเร็วมากและผู้เล่นของดอกไม้จันทราก็มีความสุขทันทีที่เห็นเหมยกงจือเลือกที่จะต่อสู้กับเขาในเวลาเดียวกับที่หนามแหลมในมือของเขาถูกแทงหนามทั้งเก้าก็ปรากฏขึ้นทันทีแทงใส่นายน้อยเมยอจากทิศทางต่างๆพร้อมกันดอสารเกี่ยวพันและปิดกั้น เหมยกงจือไม่ได้กังวลเลยปากกาขนนกสวรรค์ในมือของเขาถูกวาดเป็นรูปวงกลมและหนามแหลมทั้งหมดตกลงไปด้านหนึ่งภายใต้แรงฉุดซึ่งเป็นวงกลมลึกลับของท้องฟ้าเธอเก่งเรื่องการต่อสู้ระยะประชิดไม่ใช่หรือ ผู้เล่นดอกไม้จันทรากระโดดขึ้นและพุ่งเข้าใส่เหมยกงจือโดยตรงด้วยร่างกายของเขาเองและมีหนามแหลมจำนวนนับไม่ถ้วนโผล่ออกมาจากทั่วร่างกายของเขาไม่ต้องสงสัยเลยว่าตราบใดที่หนามถูกแทงเกมก็จะจบลง ความสามารถในการควบคุมพื้นที่ของเผ่านกยูงนั้นทรงพลังอย่างยิ่งแต่ร่างกายของพวกมันค่อนข้างอ่อนแอนี่คือความรู้ความเข้าใจแบบครบวงจรของกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมดในกลุ่มนกยูง ในสายตาของผู้เล่นดอกไม้จันทราฝ่ายตรงข้ามไม่มีทางเป็นไปได้อื่นนอกจากการเคลื่อนย้ายแต่ตราบใดเหมยกงจือทำการเคลื่อนย้ายโอกาสของมันจะมาถึงมันล็อกลอมาหายใจของเหมยกงจือในระยะใกล้ผ่านดวงตาของดวงจันทร์ไม่ว่าเธอจะเทเลพอร์ตที่ไหน การโจมตีของเธอก็จะยังคงติดตามแม้ว่าทั้งห้าสนามร้อยเมตรนั้นไม่เล็กสำหรับระดับการฝึกฝนของมันมันเป็นเพียงเสี้ยววินาทีในการต่อสู้ระยะประชิดหยินฉีของคนคนหนึ่งจะต้องสามารถแพร่เชื้อไปยังคู่ต่อสู้ได้อย่างต่อเนื่องซึ่งจะทำให้คู่ต่อสู้อ่อนแอลงและในที่สุดก็ชนะ ในขณะนั้นฉากที่ผู้ชมทุกคนประหลาดใจก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อมา ขนนกในมือของเหมยกงจือก็หายไปในทันที และในช่วงเวลาที่หายตัวไปแม้แต่แสงสีเงินสายดั่งคริสตัลดั้งเดิมก็ลดลง เมื่อเผชิญกับการปะทะกับหนามทั่วสนามเธอไม่ได้หลบหรือหลบเลี่ยง และทำการเคลื่อนไหวที่ทำให้ทุกคนรู้สึกเหลือเชื่อ เธอกางแขนออก แสงสีเงินที่โอบล้อมร่างของเธอไว้แต่เดิมกลายเป็นสีเพลิงที่เต็มไปด้วยเจตนาฆ่าในเวลานี้ และแสงจากหลอดไฟฟ้าก็รวมตัวเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยราวกับเกราะบนผิวกายของเธอ มาเป็นนายพลหญิงผู้กล้าหาญที่สวมหมวกทรงสูง เมื่อหนามของดวงจันทร์แทงเข้าไปในชุดเกราะที่ควบแน่นไปด้วยแสงสีขาว พวกมันทั้งหมดก็โค้งงอและไม่มีใครสามารถทะลุเข้าไปได้ ในเวลานี้เขากระแทกด้วยแรงทั้งหมดของเขา และเขาได้ล็อกออร่าของเหมยกงจือด้วยดวงตาของดวงจันทร์และกำลังจะไล่ตามผู้เล่นของดอกไม้จันทราที่ได้วาร์ปเธอมา การตัดสินที่ผิดทำให้ตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ เป็นไปได้อย่างไร ในเวลาต่อมาพลังมหาศาลได้ถูกบีบควบคู่ไปกับเจตนาฆ่าฟันแบบเผด็จการที่ห่อหุ้มร่างกายของมันไว้อย่างแน่นหนา ในกล่องของจักรพรรดิฉันไม่รู้ว่ากล่องใดที่มาจากเสียงแปลกๆเลือดเสือขาว เกราะสีขาวที่วิจิตรงดงามด้วยรัศมีการสังหารที่กดขี่ข่มเหงเป็นหนึ่งในความสามารถอันทรงพลังที่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่มีชื่อเสียง เกราะพยัคฆ์ขาวเทียนแก๊งหรือไม่ ชุดเกราะเสือขาวเทียนแก๊งอาจไม่สามารถเปรียบเทียบกับจักรพรรดิอสูรแมมมอธในแง่ขององค์การป้องกันได้ แต่เป็นการผสมผสานระหว่างการโจมตีและการป้องกัน มาพร้อมกับพยัคฆ์ขาวเจ็ดคิวเจตนาฆ่าระดับที่เจ็ดปะทุขึ้นและสามารถปลดปล่อยพลังบริสุทธิ์ของตัวเองได้ถึงเจ็ดเท่าในทันที ด้วยเจตนาฆ่าที่น่าสะพรึงกลัวมันทำลายร่างกายและจิตวิญญาณของคู่ต่อสู้ไปพร้อมๆกัน เมื่อจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวทำลายล้างเจ็ดพยัคฆ์ขาว แม้แต่จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่คนอื่นๆที่อยู่ข้างหน้าเขาก็จะอยู่ห่างจากเขาและจะไม่ต่อสู้กับมันโดยประมาท ในแง่ของพลังระเบิดจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ไม่เป็นสองรองใครในบรรดาจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์ แม้ว่าราชาปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่เผชิญหน้ากับการสังหารพยัคฆ์ขาวเจ็ดครั้ง เขาต้องเลียนแบบการสังหารเจ็ดพยัคฆ์ขาวเพื่อโจมตีและโต้กลับเพื่อยับยั้ง ใครจะคิดว่าเกราะจะถูกใช้จากเจ้าหญิงแห่งเผ่านกยูงการระบาดครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเกินไป ไม่ต้องพูดถึงฝ่ายตรงข้ามในฐานะฝ่ายที่เกี่ยวข้อง แม้แต่จักรพรรดิที่เฝ้าดูการต่อสู้ก็ไม่คาดหวังว่าสถานการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้น มีเพียงถังซานเท่านั้นที่แสดงความอ่อนโยนอย่างไม่รู้จบในสายตาของเขาในขณะนี้ เมื่อเผชิญหน้ากับกลุ่มเผ่าดอกไม้จันทราความแข็งแกร่งของเหมยกงจือนั้นเหนือกว่า แม้ว่าเธอจะไม่ได้ใช้สายเลือดที่สองของเธอ แต่เธอก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ของเธอได้อย่างเต็มที่ แน่นอนว่าการแสดงสายเลือดที่สองอย่างกระทันหันสามารถชนะได้เร็วขึ้น แต่สิ่งที่ถังซานรู้มากกว่านั้นคือเธอกำลังแบ่งปันแรงกดดันให้กับตัวเอง แบ่งปันความกดดันจากเจ้าของสายเลือดหลายคน